ว้าว กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับในเกม Monster Hunter World Iceborne นะครับผม นะครับแม่ง ไม่ได้พูดมานานมาก <laughs> แม่งเกือบเดือนนึงเลยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะ เอาล่ะก็ที่หายไปนานก็ ก็ไปทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นนะในชีวิตโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่มันอะไรวะเข้าที่เข้าทางและอืม เดือนที่แล้วผมก็เคยบอกไปแล้วนะว่าอาจจะหายไปนะแม่งก็หายไปจริงเลยแม่งเอ้ยโอ้โหสุดยอดไปเลย มามาเริ่มกันเถอะอย่างแรกเลยนะ การอัปเดตนะก็ใกล้เข้ามาแล้วโอ้โห จากคลิปอันนี้นะ Developer หก Coming Soon นะ สุดยอดมากก็มาเป็นคลิปของทาง Capcom นั่นแหละนะครับหลังจากที่เราโอ้โหร้างไปเดือนหนึ่งเต็มๆเลยมิถุนายนนี้โอ้โหมาต่อ เกี่ยวกับกำหนดการต่างๆนานานะก็มีอยู่สองอย่างนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับในวันที่สามกรกฎาคมนะ Developer พบประชาชนครั้งที่หกนะ เป็นไลฟ์สดนะแถมใน YouTube เขาก็ตั้งป้อมไว้แล้วโอ้โหรอได้เลยนะ แต่เข้าไปดูตอนนี้คงยังไม่ได้ดู <laughs> เขาแค่ตั้ง ตั้งไลฟ์เฉยๆนะครับผมโอ้โหรอได้เลยนะว่าเออในวันที่สามเกี่ยวกับ Monster Hunter World Iceborne มันจะมีอะไรบ้างนะ แต่ที่จริงนี่ในตัวคลิปมันก็มีบอกแหละนะครับผมทั้ง กรอบหัวใหม่เออแล้วก็เทศกาลใหม่ Summer เออดูก็รู้แล้วนะ <laughs> กรกฎาและ Summer ญี่ปุ่นนะครับผมเดี๋ยวรอเออ Developer Daily หกก่อนละกันนะเดี๋ยวผมค่อยไปเจาะลึกอีกทีนึงนะ มันต้องมีการแปลแน่นอน อย่างที่สอง อันบาทเลียนมันจะมาแล้วเว้ยโอ้โหในวันที่เก้านะโอ้โหเดือนกรกฎาคมนะ ที่จริงทาง เอ่อการอัปเดตเขาก็บอกแล้วว่าไอ้ตัว อาบาโทเลียนหรืออาราทิออนนะมันจะมาประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะในการอัปเดต มันก็บอกในช่วงโอ้โหประมาณต้นเดือนอะต้นเดือนมิถุนา วันไหนก็ไม่รู้แหละจำไม่ได้แล้วไม่สิบก็สิบเอ็ดอะ ใน stream นะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำในตอนนั้นหายไปแล้ว <laughs> หายไปได้กี่เมฆแล้วหมายถึงตัวผมนะหายไปแล้วเออ ส่วนเรื่องวันที่นี่อาจจะมีวันที่แปดก็ได้นะอืมแปดมันก็เก้านะครับในช่วงมันเป็นช่วงเวลาของแต่ละประเทศนะครับผมอืม แต่ก็คงวันที่เก้านั่นแหละนะประเทศไทย เออประมาณเจ็ดโมงเช้านั่นแหละอัปเดต มาต่อแล้วก็ในคลิปนั้นไอช่วงสุดท้ายอ่ะโอ้โห monster ตัวใหม่เว้ยโอ้โห เป็นตัวเหี้ยอะไรกันแน่วะอือหือแน่นอน ดูจาก ลูกตาแล้วเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบแล้วกันนะดูจากลูกตาแล้ว กับเสียงมันมีเสียงด้วย มันเหมือนบาริออตมาก ใช่มันเหมือนมากเลย ไม่ต้องเดาเลย ก็เป็นบาริออตตัวเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์พิเศษนะไม่ใช่สายพันธุ์ย่อยแน่นอนคิดว่า เพราะสายพันธุ์ย่อยมันก็คงมันก็ต้องเป็นบาริออตทะเลทรายนะเออน่าจะเป็นสายพันธุ์พิเศษนั่นแหละโอ้โห มันจะเป็นยังไงกันแน่วะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็หน้าแตกไปนะ <laughs> ในคลิปมันก็มีเท่านี้นะอือแม่ง <laughs> แม่งสั้นมากนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็ต้องรอ Diary ไม่ใช่ดิ Developer Diary หก นะว่ามันจะมีรายละเอียดอะไรบ้างอย่างเช่น การเล่น quest อบาทูเลียนหรืออาราทิออนนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ผมขอเดาเล่นๆนะมันอาจจะเล่น ของการเอ่อ ลูกเล่น map อย่างเช่นพอเปลี่ยนเป็นธาตุไฟแล้วแม่ง map ก็จะร้อนขึ้นอะไรประมาณนี้ทำให้เราต้องกิน cool drink พอเปลี่ยนเป็นร่างน้ำแข็งมันก็จะเย็นขึ้นพอเปลี่ยนเป็นร่างสายฟ้าเอออาจจะมีพื้นที่สายฟ้าก็ได้เออใครจะไปรู้ <laughs> มันอาจจะไม่ใช่ย้ายไปทีละ map ละอืมไม่ใช่ย้ายไปทีละ stage นะ เพราะว่าถ้าเป็นภาคเก่านี่ใน map มันไม่มีมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยก็ map ภูเขาไฟโง่ๆ map หนึ่งนะแบบร้อนๆเออร้อนร้อนก็กิน cool drink ไงเออแค่นั้นเอง แต่เขาอาจจะเล่นเออเกี่ยวกับอย่างนี้ก็ได้นะอย่างที่ผมบอกไปนะ เปลี่ยนธาตุนู้น map ก็เปลี่ยนไปด้วยเอออันนี้ก็น่าสนใจนะ คิดว่านะอันนี้เดา <laughs> แม่งไม่ใช่ยาดานะเว้ย <laughs> อันนี้เดาเฉยๆนะครับถ้ามันไม่ใช่ให้ผมหน้าแตกคนเดียวพอนะอย่าด่าผมเออ ส่วนถ้าใครอยากจะหน้าแตกด้วยก็สามารถพิมพ์ในใต้คอมเมนต์ได้นะว่าการสู้กับอัลบาทูเลียนอ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนอย่างงู้นอย่างนี้เออได้หมดนะแล้วก็ค่อยไปหน้าแตกกันอีกทีใน Developer Diary หก โอ้โหสุดยอดไปเลย เอาล่ะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะอือแค่ได้ยินแค่นี้ก็พอแล้วนะสุดยอดไปเลยโอ้โหเริ่มมีไฟเล่นแล้ว <laughs> ที่จริงที่ผมหายไปนี่แม่งแทบจะไม่ได้แตะ ไม่ใช่แทบดิไม่แตะเลยดีกว่านะโอ้โหหาเวลาไม่ได้นะครับไม่งานก็นอนแล้วก็ช่วยเหลือ ตัวช่วยเหลือผู้อื่นเออแล้วก็ตัวเองด้วย <laughs> ช่วยเหลือตัวเอง <laughs> เอาละครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนใครที่อยากจะดูผมแบบกระชั้นชิดก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับส่วนใครไม่ชอบก็สามารถกด dislike ก็ได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยโอ้โห สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับวู้ฮู้